ห่วง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ไปอยู่หน้าคอมเหมือนเดิมล่ะ รอบนี้นะคะ เราอยู่ในรถเพราะว่าเรากำลังจะไปบ้านของคนคนหนึ่งกัน แล้วก็จะไปหาอะไรทำที่แบบว่าสนุกสนุกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไร จะตื่นเต้นขนาดไหน แล้วเราจะได้อะไรกลับคืนมาบ้าง เป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราออกรถกันเลยดีกว่านะคะ แต่ตอนขับรถเนี่ยต้องบอกว่าแบบ อาจจะอุ้ยข้างหลังรถรกมาก ตอนที่เราขับรถเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะคะยังไงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องคาดเข็มขัดก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน และในตอนนี้นะคะ เราก็ถึงบ้านของคนคนหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนคนที่ เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดึง
คนที่เรามาเจอวันนี้นะคะ ก็คือน้องปราง soomnyvivii Channel โอ้ยรำคาญ คือก่อนอื่นเนี่ยมาถึงบ้านเขาอย่านิ่งดูดายนะคะ ไม่ใช่ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นดูมันเป็นบ้าดูดิทุกคน ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะทุกคน แล้วพอถึงบ้านเขานี่ คือจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ แล้วก็มากินข้าวบ้านเขานะคะ บ้านเราไม่มีให้กินนะคะ ไม่ได้กินอะไรมาเลย รู้สึกแบบอดอยากปากแห้งมากๆก็เลยต้องไปกินข้าวบ้านเขาน่ากินทุกอย่างเลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยว Jubjang ขอตัวกินข้าวก่อน วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะ
ไปถ่าย vlog ค่ะ
vlog อะไรอ่ะ ไม่ต้องใบ้ก็ได้มั้ง คือจะบอกว่าจริงๆแล้วหน้าปกเขาก็น่าจะเห็นแล้วนะวันนี้จะไปทำอะไรกัน
ไปกินกาชาstarbuckค่ะ
หลายๆคนคงงงเนาะว่าอะไรคือกาชาstarbuckวะ แล้วแบบมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างนี้ ปกติยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยทำกันเยอะมากๆเลยนะ ก็คือการกินสตาร์บัคแบบบอกพนักงานว่าเอาอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่า Jubjang เนี่ยยังไม่เคยทำเลย ได้ยินเสียงคนวิ่งไหม
ผีวิ่งผ่าน
<laughs> คือจะบอกว่า อยากจะถามพนักงานเหมือนกันนะว่าเสียงหวานๆแบบนี้เนี่ยจะเอาอะไรมาให้เรากิน เราก็อยากรู้แหละว่าเมนูช่วงโควิดเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันช่วงโควิดเนาะ เราจะทำการแบบว่าไม่ลงจากรถ เราจะไปไดทูนะคะ แล้วก็สั่งเอา เพราะว่ายังไงเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองส่วนหนึ่งนะคะ แล้วอยากจะรู้ว่าช่วงโควิดเนี่ยเมนูอะไรนั้นเด่นดังแล้วก็ฮิต แล้วก็พนักงานจะเอาอะไรมาให้เรากิน น้องปางเป็นคนกินกาแฟใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าพี่ไม่กินกาแฟ
อืม
แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะ ที่เราไปเนี่ยแล้วเราจะต้องไปสั่งเผื่อเขาด้วยก็คือพี่แป้งบอกว่าขอวิปครีมเน้นๆเนื้อเนื้อเยอะๆ เพราะฉะนั้นเราจะบอกพนักงานว่าเอาอะไรก็ได้3แก้วค่ะ ขอเป็นกาแฟแก้วหนึ่งอีก2แก้วขอไม่ใช่กาแฟแล้วกันนะคะ แล้วถ้าเขางงก็บอกว่าก็แบบเสียงหวานๆแบบนี้เนี่ยอยากจะทำอะไรมาให้เรากินก็จัดมาเลยค่ะ
น้ำตาลปี๊บล้วน
<laughs> เอาน้ำตาลไปอมไหมพนักงานบอก เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไป กินข้าวฟรีก่อนละกัน
อืม อ่ะเชิญเลยพี่ทำมาจากที่บ้านค่ะ
อันนี้คือทุกคนกินแล้ว
อืม
อันนี้ก็คือของเหลือ
อืมอืมทำมาใหม่ๆเลยตักมาจากหม้อ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนละกันนะคะ มาแล้วค่ะ หลังจากที่แบบว่าเราขับรถเนี่ยจากบ้านนะคะ ต้องบอกก่อนว่า
แล้วเข็มขัดก่อน
ใช่ต้องรัดเข็มขัดก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ปลอดภัย ขอโทษลืม คือต้องบอกว่าบ้านแจงกับบ้านพี่แป้งเนี่ยที่มาคือมันไกลมากเว้ยคือบ้านแจงอยู่รังสิตใช่ปะแล้วบ้านพี่แป้งอ่ะก็คือแบบ ขับมาก็ หลายอยู่อ่ะ เวลาร่วมๆที่ขับมาก็ประมาณชั่วโมงกว่านะคะแล้วนี่แบบว่ารถมันก็ไม่ค่อยติดนะวันเนี้ยคือด้วยความที่มันไกลมากไงแต่ว่ารอบนี้เนี่ย Jubjang ไม่ได้ขับรถแล้วนะคะก็คือคนขับรถคือคนนี้
ทาดา
ไปไหนอะ
ไปหาร้าน Starbucks
ใครจ่าย ใครนะ ปางเหรอ ฮะ <laughs> จะคือพี่จ่ายของพี่คนเดียวใช่ปะ
เฮ้ย
ไม่ต้องจ่ายให้ปางด้วยเหรอ
ไม่ได้บอกตังมา
โอ้
เงินเดือนละ20 บาท
ก็ตอนนี้นั่งรถออกมาแล้วนะคะน้องปางขับรถออกมาก็คือเดี๋ยวเราจะไปหาร้าน Starbucks นะคะเพื่อที่จะกินกาแฟแบบกาชาคือตื่นเต้นมากเว้ยทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่าแบบ พนักงานเขาจะด่าเราหรือเปล่าวะแกพนักงานเขาจะด่าเราปะ
ด่าสวนนะ ด่าสวนนะ
<laughs> แต่คนสั่งเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องเป็นน้องปางนะคะเพราะว่าน้องปางคืออยู่ฝั่งคนขับเนาะแล้วก็
ตะโกนเอาพี่ตะโกนเอา
คือปกติเสียงของข้างๆคนขับเนี่ยจะไปไม่ถึงฝั่งของแบบคนขับนะคะที่เขารับเมนูแล้วเราจะได้เมนูอะไร3แก้วที่ว่านั้นจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะ
รินริน
ตื่นเต้นไหม
รินรินตื่นเต้นมากพี่จริงอ่ะ
ตื่นเต้นที่ได้กินของฟรีเหรอ
ใช่ สุดยอดอ่ะ
แต่เขาบอกว่าเมนู starbuck เนี่ยหลายๆเมนูก็ราคาแรงบางเมนู300 400 500ก็มีเพราะฉะนั้นวันนี้ตังพอหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่เราต้องได้กินนะคะตังพอไหม
อ๋อจริงๆก็มีอยู่บ้างอ่ะ
เป็นเหรียญนะ
ล้านสองล้าน
หมายถึงตังล้านหนึ่ง
เงินใน Animal Crossing อ่ะ
<laughs>
จ่ายเป็นเงินในนั้นได้ปะ
นี่ถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น starbuck drive-thru นะคะเดี๋ยวเราจะได้สั่งแล้วต้องไปสั่งกับป้ายนะคะ พนักงานเขาคงงงว่าแบบอีสองคนนี้คือต้องการอะไร นี่เดี๋ยวปอนจะสั่งแล้วปอนจะสั่งแล้ว
เอาละนะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่คะสั่งเมนู3 แก้วอะไรก็ได้
นะ ครับผม
กาแฟเอาเป็นกาแฟแบบแก้วหนึ่งนะคะแล้วอีก2แก้วแบบไม่ใส่กาแฟแต่พี่ช่วยเซอร์ไพรส์หนูหน่อยได้ไหมคะแบบขอ3แก้ว
ขอสามแก้วนะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องดื่มตัวไหนก็ได้ใช่ไหมครับอีก
ตัวไหนก็ได้ค่ะ3แก้ว
เป็นกาแฟหนึ่งแก้ว
ค่ะและอีก2 แก้วเป็นไม่กาแฟ
แล้วก็ ได้ครับผม
แยกวิบด้วยแยกวิบ
เอา
เป็น
แยกวิป
เป็นไซส์ไหนดีครับ
ขยใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่เลยค่ะ
ได้ครับผม
แล้วก็วิปครีมแยกด้วยถ้วยหนึ่งค่ะ
ได้ครับผม
ขอแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
รับนะครับใส่ได้เลยครับขอบคุณ
โอเคค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้ใช้ได้สุดยอด
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
ชอบทำอะไรแบบนี้อ่ะคือพนักงานเขาไม่งงนะพนักงานเขาน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเขาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับได้ครับได้ครับ
ไปเลย
เอออยากรู้
มานี่เลยน้ำเปล่าใส่ผงกาแฟ เซอร์ไพรส์เลยผมอ่ะ
ผมอยากกินนะใช่ไหมเอาไป
หนูช่วย500 บาท
ไม่เอาเดี๋ยวพี่จ่ายเองไม่เป็นไร
โอเค
ไม่ต้องโหรีบเลยนะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วตัวข้างหน้าเราเนี่ยตอนนี้เขาต่อแถวรับเครื่องดื่มแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรือของเราไม่ตื่นเต้นนะไม่รู้จะได้กินเครื่องดื่มเมนูไหน
อันนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะพี่
คือบางทีเราแบบไม่รู้ว่าแบบคือกินทุกวันปกติจะก็สั่งแบบชาเขียวชาเขียวเย็นชาเขียวปั่นก็คือจะไม่รู้ว่าแบบจะกินอะไรดีแต่รอบนี้คือแบบว่าให้พนักงานเขาแบบว่าเลือกให้เลยนะคะไม่ต้องเลือก
ตั้งนานพี่ไม่เตือนหนูหน่อยว่าซีดอะ
ถึงของเราแล้วถึงของเราแล้ว
สวัสดีครับของลูกค้ารับเป็น3แก้วนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดจะเป็น815 บาทครับ
นี่ค่ะ น่ากินจังเลยค่ะไม่เล่นมุกกับหนูหน่อยเหรอ เล่นหน่อยนึง
มาเลยเลยเครื่องดื่มเหรอครับ
พี่อะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไอ้บ้า พี่เขาไม่เล่นมูพี่แกบอกไม่เล่นมูกับหนูนิดนึงเหรอ
รักกินก็ให้แม่มาก็
โห
เขาบอกว่ามีเมนูใหม่ด้วยพี่แจง
น่ากินทุกแก้วเลยเขาบอกว่าคือมันเป็นเมนูใหม่นะคะทุกแก้วแล้วก็คิดว่าแบบว่าเราน่าจะชอบเสียงที่เราสั่งไปเขาพนักงานเขาบอกว่ามันเป็นเสียงที่ค่อนข้างหวานนะคะเขาก็เลยจัดเมนูหวานๆมาให้เรากิน
ไม่ใช่กาแฟนะ หน้าเราอะหวาน
หน้าหวานคือมันจะเป็นแก้วครีม2แก้วนะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างเป็นครีม2แก้วแล้วก็เป็นกาแฟแก้วหนึ่ง โอเคค่ะอันนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะนี่ถุงstarbuckที่เราซื้อมาไอ้ปางกำลังเช็ดโต๊ะอยู่เลย อะไร <laughs> พี่กิตรู้ว่าถุงนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
819 บาท3แก้วนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาที่เราได้มานะคะมาดูกันเลยดีกว่าไหนมันมีอะไรบ้างอะ เราหยิบแก้วแรกนะคะ อันนี้คือแก้วแรกนะคะคิดว่า
แก้วแรกไม่เป็นไร
แก้วต่อไป
แก้วต่อไป เดี๋ยว
สะอึก
อันนี้นะคะคือแก้วแรกที่แจงหยิบมาเมื่อกี้อันนี้คิดว่า ไม่น่าจะเป็นกาแฟนะแต่ว่ามันมีพวก Earl Grey jelly ด้วยนะคะเมื่อกี้พนักงานพูดชื่อยาวมากแล้วจำไม่ได้เขาบอกว่านี้มันเป็นเมนูใหม่นะคะเหมาะกับสาวหวานอย่างเราเขาบอกว่ามันเป็น
สกอต
butterscotch CF Smoke คืออะไรไม่รู้ butterscotch add caramel sauce add coffee jelly add Java chip add mocha sauce แล้วก็เพิ่ม caramel sauce อีก mocha sauce ด้วยแล้วก็ Java chip อีกนิดนึงนะคะโอ้โหเพิ่มอะไรนักหนาวะเนี่ยแล้วคือแบบเท่าไหร่วะเนี่ย200บวก15บวก25บวก25บวก15บวก15บวก15บวก25
เอารวมๆเท่าไหร่พี่
คือทั้งหมดมัน815 บาทอะแต่แก้วนี้ก็น่าจะแบบ300
โอ้โห
กว่าแล้วนะแก้วเนี้ย
อลังนะเนี่ยอลังมาก
มาแก้วต่อไปนะคะ อู้ อันนี้ก็น่ากิน แต่อันนี้น่าจะไม่มี Java chip นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเขาบอกว่าเป็นเมนูคล้ายๆกันนะคะ อันนี้เป็น
คาราเมลเหรอ
คาราเมล บัตเตอร์สกอตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น add Earl Grey jelly caramel sauce แล้วก็ mocha sauce เฉยๆ ไม่ได้ใส่ Java chip เนาะ แล้วก็แก้วสุดท้าย อันนี้เขาบอกว่าเป็น
มอคค่าหรือเปล่า
ทอฟฟี่อะไรไม่รู้ FR คืออะไรไม่รู้ add Earl Grey jelly ด้วยนะคะ รู้สึกว่าแบบในหนึ่งในนี้มันต้องมีแบบมีกาแฟอันนี้เป็นทอฟฟี่ อันนี้เป็นทอฟฟี่ แต่คือไม่รู้ว่าแบบทอฟฟี่อะไรรสชาติเป็นยังไงนะคะสามแก้วนี้นะคะ จะมีกาแฟแก้วหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ที่เป็นกาแฟนะคะ อันนี้ของปราง งั้นเอาอันนี้ให้พี่แป้งดีกว่า เพราะว่าพี่แป้งชอบกินช็อกโกแลตนะคะ เป็น Java chip ก็อันนี้ให้เขาไปเอาเป็นว่าคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็น้องปรางด้วยนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันให้ด้วยนะคะ แล้วแปลว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนจะเป็นเกมหรือว่าคอนเทนต์อะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันเด้อ คราวนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อันนี้คือแก้วของเขา เป็น
สกอต
butterscotch คาราเมล
รสชาติเป็นไงพี่
อร่อย
อร่อยแบบไหนอ่ะ
คือบัตเตอร์สกอตอะ คือแบบหอมเนยอะ
อ๋อ
หอมเนย หอมคาราเมล แล้วก็ มี Earl Grey jelly ด้วย ข้างบนโรยด้วย Java chip แล้วก็มี caramel sauce ดีมาก ฉันดูดทีนึงคือจะหมดแล้วว่าทุกคนดีอ่ะ
ของหนูอร่อยกว่าเพราะว่าดูหนูกินจะหมดแล้วมันคือมอคค่าที่ดูดเข้าไปแล้วเหมือนมี
ทำไมอ่ะ
เกล็ดช็อกโกแลตอยู่ในปากมันมีเยลลี่ด้วย
ยังได้กลิ่นอะไร
เยลลี่เป็นกลิ่นแบบกลิ่นชา
โอเค
คือแต่มันดูดยากหน่อยนะเพราะว่าเยลลี่มันค่อนข้างที่จะเหนียว ฉะนั้นหลอดมันก็เลยแบบไม่ทรงรูปแล้วอะแต่ว่าอร่อยมากจริงๆทุกคน
แต่ขอแจ้งกับของพี่แป้งเหมือนกันนะคะแค่พี่แป้งมี Java chip ด้วยพี่แป้งไม่ชอบแบบเคี้ยวเพราะว่าช่วงนี้ใส่เหล็กดัดฟันแล้วมันติดเหล็ก <laughs> ก็เลยขี้เกียจเคี้ยว แต่ขอตอบคำถามก่อน หลายคนถามมาเยอะว่าช่วงนี้พี่แจงดัดฟันเหรอคะ พี่พูดทุกคลิปเลยนะว่าใช่ค่ะช่วงนี้พี่ดัดฟัน จริงๆแล้วพี่ไม่ได้อยากดัดเลย แต่หมอบอกว่าถ้าคุณไม่ดัดฟันคุณจะล้มแล้วนะ ต้องดัดนะ เพราะว่าคือดัดฟันมาแล้วไม่ยอมใส่รีเทนเนอร์ไง มันก็เลยต้องดัดใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นใครดัดฟันอยู่ตอนนี้ ถ้าต้องใส่รีเทนเนอร์อย่าลืมใส่ด้วยนะทุกคน ส่วนข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวไปติดทีหลังนะคะ ตอนนี้ติดข้างบนและข้างล่างเหลือข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวค่อยติด